สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ @richmanshop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin 3 Server Global กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้รีวิวเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลโลกไปแล้วเนาะซึ่งก็เป็นอย่างที่คาดการเอาไว้จริงๆนะครับ ว่าเดี๋ยวในเซิร์ฟเวอร์ Global กับเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยก็น่าจะอัปเดตตามมาแน่นอน ซึ่งกิจกรรมฟุตบอลโลกนะครับก็สามารถเล่นได้ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผม แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเพลียมากๆเลยเนาะก็เลยเผลอหลับไปนะ ตื่นมาอีกทีนึงเนี่ยกิจกรรมก็จบลงไปแล้วนะครับผม เท่ากับว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองเล่นกิจกรรมฟุตบอลโลกเลยอะนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราค่อยมาลองเล่นดูแล้วกันเนาะ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนี่ยจะลองมาเปิดคัมภีร์สีส้มนะครับจำนวน 111 ชิ้นนะครับผมคัมภีร์สีส้มก็คือคัมภีร์อันนี้นั่นเองนะครับ หรือว่าสมบัติแผนที่อะเนาะ ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนกว่าๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไอเทมอะไรดีๆบ้างหรือเปล่าเนาะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลองไปลุ้นในคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับไอเทมคัมภีร์สีส้มเนี่ยเราก็สามารถหาได้จากหลายช่องทางเลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ใช้เวลาสะสมมาประมาณ 2 เดือนกว่าๆเลยนะ ก็มีทั้งฟาร์มเองด้วยแล้วก็ซื้อในตลาดกลางนะครับผมกว่าจะได้มาขนาดนี้เนี่ยก็หมดหินเขียวไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าไอเทมแผนที่ชิ้นหนึ่งนะครับผมที่มันเป็นชิ้นส่วน 1 2 3 เนี่ยถ้าราคาขายเป็นหินเขียวจะอยู่ที่ชิ้นละ 60,000 หินเขียวเลยนะครับผมต้องใช้ถึง 3 ชิ้นนะ ก็เท่ากับว่าถ้าเราจะรวมได้แผนที่ส้ม 1 ชิ้นเนี่ยก็ต้องใช้หินเขียวประมาณ 180,000 หินเขียวเลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเปลืองทีเดียวเนาะแล้วผมมีอยู่ตั้ง 111 ชิ้นเนี่ยก็น่าจะหมดไปหลายสิบอยู่นะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่าของรางวัลเนี่ยที่เรามีโอกาสจะได้รับนะครับ จากเจ้าคัมภีร์สีส้มหรือว่าสมบัติอันเนี้ยมันมีอะไรบ้างเนาะ นี่นะครับผมสำหรับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะจะมีอยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้น อย่างแรกเลยก็คือครับผมไอเทม fabric นะครับหรือว่าไอเทมผ้าขาวเนาะที่เราเนี่ยจะเอาไปใช้แลก costume ในร้านค้านะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดได้เนี่ยเราจะได้รับมาจำนวน 3 ชิ้นนะครับผม แต่อย่างว่าเนาะกว่าจะแลกชุด costume ได้สักชุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้เยอะมากๆเลยนะ อย่างชุดนี้เนี่ยราคาถูกที่สุดนะครับผมเฉลี่ยแล้วนะครับก็ใช้ผ้าขาวชิ้นละประมาณ 80 ชิ้นส่วนเลยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเก็บครบเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆอะเนาะ แล้วก็ไอเทมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยจะเป็นไอเทมพาหนะหรือว่าสัตว์ขี่เนาะซึ่งสัตว์ขี่ที่เราจะมีโอกาสได้รับจากไอเทมคัมภีร์สีส้มนะครับ ก็คือเจ้าสัตว์ขี่ไอเข้ตัวนี้เลยนะครับ นี่เป็นจระเข้ยักษ์นะครับผมรู้สึกว่าในเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยก็มีคนเปิดได้อยู่บ้างแล้วนะ เหมือนผมเคยเห็นผ่านๆที่หน้าแฟนเพจนะครับผม ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าเข้ตัวนี้นั่นแหละนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในดวงของตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะ ว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหา NPC นะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยขุดสมบัติหรือว่าเปิดคัมภีร์ได้ไวยิ่งขึ้นเนาะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้นะครับ ผมต้องวิ่งไปเปิดเองตามแผนที่เนาะแล้วกว่าจะใช้ครบเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับผม แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันมี NPC อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Treasure Digger นะครับผม ซึ่งเจ้า NPC ตัวเนี้ยมันจะช่วยเรานะครับในการขุดสมบัติแผนที่เนาะซึ่งก็มีแบบระดับสีม่วงแล้วก็ระดับสีส้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีจำนวนน้อยเนี่ยระยะเวลาที่ใช้ในการขุดก็จะน้อยนะ อย่างเช่นผมมีคัมภีร์สีส้มเนาะอยู่ 6 ชิ้นเนี่ยใช้เวลาในการขุดประมาณ 1 นาทีกว่าๆนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมมีสีส้มอยู่ทั้งหมด 111 ชิ้นเนาะก็จะใช้เวลาในการขุดประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการขุดด้วยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็กดยืนยันไปได้เลยเนาะ โอเค หลังจากที่เราทำการกดยืนยันไปแล้วนะครับ มันก็จะมี cooldown เนาะในการนับถอยหลังนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะครับผม ซึ่งเวลาประมาณ 5 นาทีตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนมาดูชุด costume เซตใหม่ที่มีมาขายในร้านค้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็มีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์ถามผมเข้ามาเยอะนะว่า ให้ช่วยรีวิวชุดเซต costume ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในร้านค้าหน่อยนะครับผมก็จัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะ นี่นะครับผมมาที่ร้านค้า costume shop เนาะ โอเคนะสำหรับไอเทมชุดเซตใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global ชุดล่าสุด ก็คือชุดสีแดงอันนี้นะครับ ถ้าจะถามผมว่าสวยไหมนะครับ ผมว่าชุดมันก็เฉยๆนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดในเซตนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นผ้าคลุมแหละนะครับผมว่ามันออกแนวคล้ายๆกับผ้าคลุมพลเรือเอกในการ์ตูนวันพีซเลยอะนะ และสำหรับค่าเสียหายในการปลดล็อกชุดเซตนี้นะครับผมก็ตามภาพเลยนะครับผม ทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะใช้ผ้าขาวในการแลกเปลี่ยนประมาณ 120 ชิ้นต่อ 1 ส่วนนะครับ เรียกได้ว่าสายฟรีเนี่ยก็น่าจะได้แค่มองอย่างเดียวอะเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปิดคัมภีร์สีส้มได้ผ้าขาวมาประมาณ 100-200 ชิ้นเนี่ยก็งามเลยอะนะ แต่อย่างว่าเนาะผมก็คงไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอกนะ และถ้าเกิดว่าใครนะครับสามารถทำการปลุกพลังนะครับผมชุด costume เซตนี้ได้เนี่ยจากชุดเซตสีแดงนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นชุดเซตสีขาวนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ ถ้าใครชอบแบบสีร้อนแรงก็ต้องเป็นสีแดงเนาะ แต่ถ้าใครชอบแบบสีเย็นตาสวยๆสง่างามนะครับ ผมว่าสีขาวค่อนข้างอลังการเวอร์วังมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับใครที่รอชุดเซตอันนี้อยู่เนี่ยก็เตรียมไอเทมผ้าขาวเอาไว้เยอะๆเลยนะ หรือถ้าใครสะดวกจะเติมเงินสนับสนุนตัวเกมเนี่ย ผมก็ฝากร้าน Richman Shop ไว้เป็นทางเลือกด้วยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราลองดูเวลาหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2 นาทีครึ่งนะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาลุ้น rare item จากคัมภีร์สีส้มกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดไอเทมกล่องสมบัติประจำสัปดาห์ดูหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่คลังแสงของผมก่อนแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับไอเทมกล่องสมบัติประจำสัปดาห์นะครับ ก็คือเจ้าไอเทมชิ้นนี้เนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ไอเทมอะไรดีๆมาบ้างหรือเปล่านะครับ สำหรับกล่องสมบัติประจำสัปดาห์นะครับผมเราเนี่ยก็จะได้รับฟรีๆทุกสัปดาห์อยู่แล้วเนาะสัปดาห์ละ 1 กล่องนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรม login รายวันนะ ซึ่งของรางวัลในกล่องสมบัติอันนี้นะครับ มันก็มี rare item อยู่ด้วยนะครับผมนั่นก็คือพาหนะรถหุ่นยนต์ของโยดาบ้าคลั่งนะ แล้วก็หินกันแตกสีฟ้าเนาะ สำหรับไอเทมพาหนะหุ่นยนต์ของโยดาบ้าคลั่งเนี่ย รู้สึกว่าผมจะเห็นในแฟนเพจของเซิร์ฟเอเชียเขาคุยกันอยู่นะ รู้สึกว่าน่าจะมีระยะเวลาประมาณ 7 วันเนาะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ที่จริงเนี่ยผมอยากให้มันถาวรมากกว่านะ เพราะว่าโอกาสที่จะเปิดได้มันก็ไม่ง่ายเลยนะ แถมไอ้เจ้ากล่องนี้เนี่ยเราก็หาได้แค่สัปดาห์ละ 1 กล่องเองนะครับผม และคิดดูเนี่ยผมมี 11 กล่องเนี่ยผมใช้เวลาในการเก็บสะสมก็ประมาณ 2 เดือนเศษๆเลยอะนะ ก็หวังว่าจะได้ไอเทมอะไรดีๆบ้างอะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเปิดสัก1กล่องก่อนแล้วกันนะครับผม เผื่อว่าเปิดกล่องแรกมาเนี่ยได้ไอเทมพาหนะเลยก็แจ็คพอตเลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับกล่องแรกนะครับก็ได้เพชรฟ้ามา200นะครับแล้วก็ได้มีดมา1อันนะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอัญมณีเนาะก็ถือว่าไม่แย่นะครับผม อ่ะไหนๆเราก็จะเปิดแล้วก็เดี๋ยวเปิดทีเดียว10กล่องเลยแล้วกันเนาะเผื่อว่าไอเทมหุ่นยนต์มันจะมาหาเรานะครับผม นี่นะครับผม10กล่อง ผลปรากฏว่ายังไงเอ่ย <laughs> เงียบกริบเลยนะครับผม10กล่องก็ได้มีดมา10เล่มนะแล้วก็ได้ตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยงนะครับผมมาจำนวน5ชิ้นส่วนนะ แล้วก็เพชรฟ้า400นะครับหินกันแตกมาแค่ก้อนเดียวเองอะ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับผมก็เป็นยานะ 30% สามารถเอาไปค้าเป็นยาแดงยาเหลืองได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการ reset skill ตัวละครหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอ้ยไม่ใช่สิน่าจะเป็นหินชุบชีวิตหินชุบชีวิตนะครับก็คือ use to resurrect on the spot ก็คือเราตายตรงไหนเนี่ยเราสามารถเกิดที่จุดเดิมได้นะสรุปแล้วก็เกลือนะครับผม <laughs> เอาละครับตอนนี้เนี่ยคัมภีร์สีส้มนะครับที่เราได้ทำการฝาก NPC ไปขุดเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้รับไอ้เข้เป็นของรางวัลหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับให้กดมาที่จุดด้านล่างได้เลยแล้วเราก็สามารถคลิกที่ NPC ได้เลยนะครับหลังจากคลิกที่ NPC ไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นของรางวัลที่เราได้รับทันทีเลยนะ ส่วนตัวก็รู้สึกตื่นเต้นหน่อยๆนะครับเพราะว่าก็ใช้เวลาเก็บมาตั้ง2เดือนกว่าเนาะก็อยากจะได้ไอเทมอะไรดีๆบ้างนะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่ได้ไอเคก็ขอผ้าขาวสัก 50-60 ชิ้นก็ยังดีนะครับผมเอาละครับว่าแล้วก็ 3 2 1 ไปเลยครับผม โอ้ โอเคเลย <laughs> ถือว่าไม่แย่นะครับผมก็ ทั้งหมด111ชิ้นนะครับสำหรับคัมภีร์สีส้มเนาะผมก็ได้ผ้าขาวมาทั้งหมด51ชิ้นนะครับผมได้ไอเทมจิ๊กซอว์สีส้มเนาะซึ่งก็เอาไปสุ่มรับเอลระดับสีส้มนะครับจำนวน33ชิ้น แล้วก็มีหินชมพูนะครับ60ก้อนเลยอ่ะแต่ว่าไม่มีหินกันแตกก็เท่านั้นนะได้ไอเทมขนนก72ชิ้นนะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือได้ปีกขนนกสีส้มนะครับจำนวน52ชิ้นเลยนะอันนี้ก็น่าจะเอาไปแลกเป็น หินอัญมณีระดับสีส้มได้นะครับผมแล้วก็หินอัปเกรดสีม่วงอีก100ก้อนนะครับถามว่าแย่ไหมผมว่าก็ไม่ถึงกับแย่เนาะเอาแค่ผ้าขาวกับไอเทมขนนกนี่ก็คุ้มแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากได้ไอเคมากกว่านะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราลองดูหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมมีผ้าขาวอยู่เท่าไหร่เนาะพอที่จะสามารถแลกชุด costume ได้สักชิ้นหรือยังนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเซตที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ ขนาดเซตที่ถูกที่สุดนะครับก็ยังใช้ผ้าขาวประมาณ80ชิ้นเลยนะครับผม ผมมี51บวกกับ15ก็ได้ประมาณ66ชิ้นเองนะก็ยังไม่เพียงพอสำหรับการแลกแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวเลยนะครับก็น่าจะต้องเก็บสะสมกันไปเรื่อยๆแหละเนาะ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวเกี่ยวกับการเปิดคัมภีร์สีส้มจำนวน 111 ชิ้นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะถามว่าคุ้มไหม ถ้ามองในมุมมองผู้เล่นสายฟรีเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มมากๆเลยนะครับผม ได้ทั้งไอเทมผ้าขาว ได้ทั้งไอเทมขนนกสีส้มเนาะ แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้ไอเข้ยักษ์นะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเนาะของฟรีได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมมานำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel FREETOPLAY ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ